เต็มเร็วแท้พ่อค้าแม่ค้านี่มาตั้งแต่ตอนไหนครับนี่
มาตั้งแต่6
มาตั้งแต่
โมงเช้าพี่
โอ้6 โมงเช้า
จ้า
ขายอะไรครับนี่
ขายน้ำมะพร้าวปั่น
อ๋อน้ำมะพร้าวปั่นเนาะ
เมื่อคืนออกจากไอ้ นาตังก็เลยไม่ได้เข้าบ้าน
อ๋อมานี่ต่อเลย
ใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับผม นี่พ่อค้าแม่ค้าเต็มอีกแล้วครับผม อู้ สุดยอดครับช่วงนี้งานหนังกลางแปลงออกได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมไปทางช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำอินดี้นะครับผม วันนี้แวะมาให้กำลังใจทีมงาน10 ล้อครับนันทวันภาพยนตร์สุรินทร์ครับ หน่วย10 ล้อของเราลงงานที่สนาม ฟุตบอลข้างวัด โพทองบ้านยางนะครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม วันนี้หน่วย10 ล้อรับใช้ครับ ลงตู้เบสเรียบร้อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ไหนเมื่อคืนไปเมามาไม่ใช่เหรอ
ของดำ ฮะ
มาว่าจะเมากันมาได้เลย
นี่แล้วกลับมาตอนไหน
เดี๋ยววันนี้ยายน่าจะมานะอย่าไปถ่ายคลิปนะ
กลับมาตอนไหน ครึ่งเรื่อง ถ่ายคลิปอะไร
เดี๋ยวยายมาจะนั่งโยกยาย
โอ้ยยายมาด้วย
ตาไปทำยาย
ตาจะทำยายไหม
มีแต่ยายแหละทำตา
โอ้
อย่า
น้ำขวดเปล่าด้วยเว้ย
กำลังจะเคลื่อนรถไปลงอีกฝั่งหนึ่ง แจ๋วเลย สวัสดีครับ
ของแท้ต้องไม่มีโรค
ฮะ
ของแท้ต้องไม่มีโรค
เอ๊ะ ครับโอ้ของปลอมเหรอโอ้ให้ปลอมบ้างเหอะ
ของแท้
สวัสดีครับ เอ๊ะนายกระหม่อม จังหวัดกาญนะได้เอามาฝากไหม
ของแท้ต้องมีลูกชิ้น
เอาเสื้อมาฝากสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มือตกก็มา สวัสดีครับ ใส่เอ็กโคด้วย
หัวเราะ
โอ้ รีบรีบรีบนู่นเด็กเขาจะทันแล้ว
ตามมา ตามไม้ทัน
เนี่ยบรรยากาศขึ้นโครงจอนะครับ ไม่รู้ทำไม FC ชอบดูเวลาเขาขึ้นโครงจอกันจัง เดี๋ยวให้ดูมุมโค้งๆนะฮะโอ้ วันนี้รองสูง วันนี้รองสูงแท้ ลมมาทางไหนนี่ ไม่ต้านหรอกเนาะ นี่ครับ
ได้ไว้สมองกันได้ไป
จอโค้งสวยๆครับผม โค้งไหมโค้งไหม เอาดูโค้งไหม นี่ ไม่โค้งได้ไง โอ้ เอาอ้วนที่เล็กล่างแล้วอ้วน บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ย มาให้กำลังใจกันได้ครับวันนี้อยู่ที่สนามกีฬา บ้านยางครับข้างๆวัดโพทองบ้านยางครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรเด็ดๆครับวันนี้ ได้มาสดๆร้อนๆเลย ได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้นนะ หนู เจ็บเลยดิแต่เนิบ นี่ขอที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ มาดูช่างหวาน กำลังจะใส่เข้าไปแล้ว
การเต้นร้องเนี่ยตรัง
ดอกไม้ด้วย 8.9 นี่ไปเอามาจากการ มัดๆเลย เดี๋ยว อุ้ยทำไมเจ๊ ได้ของดีมาเยอะเลยไปการเมื่อกี้
ไม่เขาเรียกว่าไม่หมด
ใหม่หมดเลย
แต่ไม่หมดเหลือแต่อันเก่า
<laughs> ใหม่หมดแล้ว เหลือแต่อันเก่า ยังนายจ้ะ
ก็อยากกินแต่ทิ้งโกนเตียไหมแม่มดแม่มด แม่มดที่ไหนได้ฟังให้ขนาดที่ตัวเมียน่ะหมด แม่มดแม่มด
<laughs>
แม่มดแม่มดถ้าฟังดีๆว่าตัวเมียทั้งหมดไม่ใช่คือตัวเมียน่ะหมด เหลือแต่ตัวผู้
เอาแสดงว่าอันนี้เพิ่มตู้ใช่ไหมนี่
จะเอาแหลมลง
อ๋อเอาแหลมลงเอา super high นะ
super high ลงจะเอา mid high ขึ้น
อ๋อ อะไร super high จะไม่ใช้แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อจะเอามาเปลี่ยนแทนเจ้า super high ครับผม สองใบครับ นี่ไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวผมพามาดู ไปเมืองกาญเขาได้อะไรมานี่ ชวบ ยา ของใหม่ของใหม่ ของใหม่ ของใหม่ได้ใช้ประมาณ2แท่นนะครับนี่ ที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับผม ได้มาประจำการแล้วฮะ ใหม่เจ ดอกลำโพงก็ใหม่ power ก็ใหม่ อ๋อ แจ๋วเลย สวยงามครับ T 5500ได้มาใหม่3แท่นนะครับสำรองให้10ล้อเอ้ย12ล้อ1แท่นนะครับ หน่วย10ล้อใช้2แท่น โอ้ เหลืออีกชั้นเดียวครับ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วนี่ คนที่ขึ้นสูงสุด ทำงานสูงสุดก็คนนี้แล้วครับนี่
ยังไม่สูงครับยังสูงในชั้นหนึ่งครับ
แล้วใครขึ้น นั่นแหละว่าแล้ว ให้ตาแดงขึ้นไป
ขึ้นสูงกว่านี้
<laughs> ขึ้นอะไร ฮะ ขึ้นอะไรสูงกว่านี้นะ
ขึ้นเลยแน่นอน
เดี๋ยวรอสักครู่ชั้นสุดท้ายก็จะขึ้นแล้ว แป๊บเดียวครับไม่นาน บรรยากาศ ถือว่าเร็วนะนี่กี่โมงนี่ช่วงนี้ บ่ายสอง บ่ายสอง โอ้ บ่ายสามก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้ง
ใกล้เคียงใกล้เคียง ไม่นะ
ไม่เหรอทำไมอ่ะ
ไม่
<laughs> ไม่ก่อนเหรอ
ไม่ ร้อนไหมไม่
ไม่เกินบ่ายสามแล้วบ่ายสามบ่ายสามครึ่งก็ โครงจอก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ตอกสลิงตอกอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ทำงานเร็วมาก ทำงานเร็วเพราะได้เสื้อใหม่หรือเปล่านี่ ได้ใส่กับเขาไหมตาแดง ได้ใส่กับเขาไหม
ได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคนเนาะ สวยไหมเสื้อ ผมยังไม่เจอเลยยังไม่ได้เห็นเลย
เดี๋ยวตอนเย็นก็เห็น
เหรอ
ตอนนี้เห็นไม่ได้เราเดี๋ยวยังไม่อาบน้ำเปื้อน
เดี๋ยว อ๋อยังไม่ได้อาบน้ำใส่สัก10 วันค่อยซักเด้อ
ถ้าใส่ปุ๊บตอนเช้าถึง วันที่11ค่อยซัก
<laughs> โอ้วันนี้เสื้อก็ใหม่ power ก็ใหม่ ตู้เสียงกลางก็ใหม่ วันนี้มีแต่ของใหม่ๆเลยหน่วยนี้ หน่วยนี้ถ้าทำกากบาทใหม่นะสวยเลยนะผมมองโครงจอนะครับ แต่จริงๆ โครงจอมันเก่าแล้วแหละเพราะมันมีบางอันผุไปแล้ว แต่ว่าถ้าจะทำโครงจอใหม่ก็หมดไปหลายหมื่นนะ ค่อยๆปรับแก้กันไปครับหน่วย10 ล้อ ยังมีอะไรที่ต้องปรับแก้เยอะครับ ค่อยๆทำครับ เรียนเชิญนะครับคืนนี้พบกันกับหน่วย10 ล้อครับ D559 นันทวันซุปเปอร์บิ๊กนะครับจังหวัดสุรินทร์รับใช้พี่น้อง บ้านยางครับตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้แดดออกแล้วครับ วันนี้ก็ได้ฟัง ตู้เสียงกลางใหม่2ใบ Power T 5500ใหม่2แท่น นะครับ ชุดนี้ใช้ดอกของ 8.9 ริกเตอร์หมดเลย เอามาแทนเจ้าซุปเปอร์ไฮครับผม จะเลิกใช้ซุปเปอร์ไฮ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ลา ไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมร้อนแล้วเดี๋ยวโทรศัพท์ผมจะไหม้ก่อน
อุณหภูมิเกินแล้วโทรศัพท์ตอนนี้
นะอุณหภูมิเกินแล้วร้อน คนก็ร้อน โทรศัพท์ก็ร้อน สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจ้าน่ะ